สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้มาพูดถึงการเล่นโซโล่กีตาร์เบื้องต้นนะครับ ก็โซโล่ก็คือการดีดโน้ตเป็นตัวนะครับ ตามศัพท์วิชาการเป๊ะๆก็คือการเดี่ยวเครื่องดนตรีนะครับ ในเรื่องของคำว่าโซโล่นะครับ แต่ถ้าเล่นกับวงก็คือคนนี้เล่นเดี่ยว คนอื่นก็เล่นคอร์ดให้ในประมาณนี้ครับ สำหรับการเล่นโซโล่ของกีตาร์โปร่งเนี่ยที่จริงมันก็เป็นการเล่นคล้ายๆกับกีตาร์แนวอื่นเหมือนกันนะครับ ก็คือการเล่นให้มันเป็นพูดง่ายคือมันดีดทีละโน้ตนะ เพราะฉะนั้นต้องมาเริ่มจากมือขวาครับ การดีดสลับมือขวา เพราะว่าเราดีดลงไปหมดไม่ได้ อย่างก่อนที่จะดีดลงหมด ยกเว้นเราอยากได้ sound อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ ยกเว้นเธออยากได้ sound แบบดีดลงหมดนะครับ แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันก็มีทั้งดีดลงขึ้นสลับกัน เพราะฉะนั้นเบื้องต้นถ้าเราจะฝึกโซโล่เนี่ยต้องมาหัดดีดสลับมือขวา ลงขึ้นอย่างเงี้ยครับ แรกๆมันจะไม่ค่อยอยู่กับสาย มันจะไปเฉี่ยวสายอื่นหน่อย เนี่ยหัดดีดทีละสายก่อน นะแต่ต้องฝึกให้ให้มีวินัยนะครับ อันดับแรกฝึกให้มีไม่ใช่ดีด พอละเนี่ยเปิดมือถือเล่นเฟซจบข่าวจบชีวิตเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ย แปดก็แปดเอาไว้ครบ ลงขึ้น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 ว่าดีสลับลงขึ้นนะครับ อันนี้คือส่วนสำคัญ นี่ครับ ถ้าได้พอเล่นเริ่มคล่องแล้วคราวนี้ฝึกแช่เลยนาทีหนึ่ง ดีดไปเรื่อยๆจับเวลาเลยต๊อกต๊อกต๊อก เพราะว่ามือขวาสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นโซโล่เลยมือขวาเราใช้ดีดคอร์ดเนี่ย เนี่ยสุดท้ายมันต้องมาเล่นปนกันอยู่ดี นะครับเป็นลักษณะนี้ไปเราต้องมานั่ง หัด เพราะฉะนั้นเริ่มต้นอันดับแรกคือดีดสลับลงขึ้น เล่นให้ครบทุกสาย เพราะเวลาเล่นโซโล่มันต้องโซโล่ครบทุกสาย มันก็ไปโดนสายอื่นบ้างครับถือว่าเป็นธรรมชาติของการฝึกครับผมผมเองก็ไม่ค่อยแม่นนะไม่ค่อยได้ซ้อม กีตาร์ต้องขยันนะยิ่งซ้อมยิ่งดีมันยิ่งชินยิ่งเป๊ะยิ่งเนียน เนี่ยก็ดีสลับไปเรื่อยๆ หลังๆมาปิกพอเราเล่นเยอะๆมันจะเปลี่ยนไปตามสรีระมือบางคนจับปิกอย่างนี้ สามนิ้วก็แล้วแต่ถ้าเล่นแล้วดีทัน แต่จับปิกแค่น้ำหนักการจับปิกเสียงมันก็เปลี่ยนแล้วนะ นะ จับแบบนี้สตรองกว่า แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ก็ต้องฝึกดีสลับอยู่ดี อ่าดีพอดีดได้ก็ฝึกเน้นหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ โอ้ข้ามไปสายหนึ่งนะก็คือฝึกให้ครบครบไป นะครับทุกสายเพราะว่าเวลาเล่นเนี่ย ผมจะไปเร็วหน่อยนะครับมันก็ต้องใช้ความสัมพันธ์ระหว่างสองมือในเรื่องของทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวาอย่างเราเล่นปุ๊บมันก็ต้องสัมพันธ์กัน ดีดลงอย่างนี้อย่างเงี้ย เนี่ยครับอันดับแรกคนที่ไม่เคยฝึกเลยก็ต้องมาดีดให้มันโดนสายก่อน ไม่ฝึกมันดีดไม่โดนเนี่ยผมเล่นทุกวันผมยังดีดผิดเลย นะครับ ลองฝึกกันดูนะครับดีดสลับเริ่มจากมือขวาก่อนเพื่อจะฝึกโซโล่กีตาร์ง่ายๆกัน นะครับเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าครับมีความสุขมากๆขอให้มีความสุขในการเล่นกีตาร์นะครับ สวัสดีครับ